Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty.
ก็ขอต้อนรับท่านผู้การที่กำลังแต่งตัวหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวเลี้ยวๆไปเจอน้องปินออฟเวลที่ตู้บิสมาร์กนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับพี่แอดเนี่ยก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เรือเก่งที่ดูกากนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดู combo อีกหนึ่ง combo นะครับที่พี่แอดจัดมาเพื่อให้เห็น ศักยภาพสำหรับเรือแต่ละลำที่มันเก่งนะครับเมื่อเอามารวมๆกันแล้วเนี่ยเก่งแล้วก็ไม่ได้ดูกากแต่อย่างใดเลย แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเห็นน้องเนี่ยกากเหมือนกับว่าน้องเนี่ยเป็นแค่ common เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่แอดก็นำเตรียมมาทั้งแผนผังแล้วก็ทั้งข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามาให้ดูๆกันนะครับว่ามันใช้ combo อะไรยังไงนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยสามารถใช้ต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งนะครับทีมหลักที่พี่แอดจะให้ดูเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องหลายๆลำเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ทั่วไปแล้วก็อีกทั้งผู้เล่นมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ไป Grand Line หรือ New World อย่างเขาเนี่ยก็สามารถใช้ได้ตาม ที่ต่างๆเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ ทีมที่พี่แอดจะให้ใช้เนี่ยคือทีมนี้ครับ แต่ว่านะครับในทีมนี้เนี่ยเราสามารถตัดลำกลางไปได้นะลำกลางเนี่ยสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็เราจะสามารถใช้เป็น starter นะครับที่เราเลือกมาได้ไม่ว่าจะเป็นน้องเซสองสามจาเวลินหรือน้องอายานามิที่เราปลดล็อกมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็น้องลาฟี่ก็ได้นะตามแต่ที่น้องๆเนี่ยต้องการกัน หรือว่าจะเปลี่ยนไปเล่นลำอื่นก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งในกองนี้เนี่ยก็กองหน้าเนี่ยก็จะสามารถเน้นไปทำที่เรือวิจัยนะครับเฟสหนึ่ง เช่นเซตหลุยได้นะครับ เป็นทีมประหยัดน้ำมันอีกทีมหนึ่งเลยนะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับพี่แอดขอเกริ่นลำด้านหน้าหน้าก่อนนะครับ ซึ่งขอเกริ่นในแผนผังก่อนเลยแล้วกันนะ แผนผังที่พี่แอดเตรียมไว้ให้นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะบอกในแต่ละอย่างเนี่ยมาให้นะครับ ซึ่งพี่แอดขอเกริ่นลำหน้าก่อนนะครับ ลำหน้าเนี่ยแนวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเน้นไปทางค่า reload ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะไม่แปลกอะไรนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าสายนี้เนี่ยมาสำหรับเป็นสายที่จะ reload เร็วอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องเนี่ยก็จะเลยดูเก่ง แต่น้องไม่ได้มีดีแค่ว่าน้อง retrofit แล้วมันมีค่า reload ที่เร็วเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เรามาดู skill ของน้องดีกว่านะครับ น้องแคสซินกับน้องดาวนะครับสองลำนี้ที่พี่แอดจะแนะนำที่เป็นเรือ common ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็ retrofit มาเป็นเรือ rare ได้ในที่สุดนะครับ สองลำนี้เนี่ย status เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นแต่ค่าโชคนะ ที่จะไม่เหมือนกันตรงน้องแคสซินเนี่ยจะค่า status ของเรื่องโชคเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบหก นะครับ ส่วนของน้องดาวเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสาม นะ จะต่างกันแค่นี้เองนะครับ เป็นคลาสเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็ระดับเดียวกันด้วยนะ มาดูกันดีกว่านะครับ skill แรกเนี่ยเอื้ออำนวยต่อมือใหม่มากๆนะครับสำหรับที่ว่าไม่อยากจะไปหาเรือฮิวที่ไหนเนี่ยลำนี้ก็มีให้นะ เล่นได้ยันถึงด่าน สี่ ด่าน ห้า กันเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องเนี่ยจะฮิว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการต่อสู้จะแสดงผลได้ หนึ่ง ครั้งต่อการต่อสู้ หนึ่ง ครั้งนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ม็อบต่อ หนึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะแสดงผลได้นะครับ หนึ่ง ครั้งนะ skill ที่สอง เป็น skill เมื่อเราได้ทำ retrofit น้องมาแล้วนะครับนะน้องเนี่ยก็จะทุกๆ ยี่สิบ วินาทีเนี่ยน้องจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มความเร็ว reload ให้ตนเองเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น skill ที่เหมือนกับน้องดาวเลยนะครับ ทุก skill เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองลำนี้ที่พี่แอดยกมาข้างต้นนะครับ ในแผนผังนะครับ ก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยมีค่าความเร็ว reload ที่เร็วอยู่แล้วเป็นพิเศษนะครับ น้องเนี่ยในกองหลังเนี่ยนะครับที่เราจะสามารถเสริมเพิ่มเติมเพิ่มแต่งอะไรไปได้เนี่ยเราสามารถเพิ่มไปได้เลยนะลำแรกที่พี่แอดแนะนำมาเนี่ยคือ Ranger ครับ Ranger เนี่ยมีอยู่ skill เดียวที่เด่นๆนะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยเมื่อเขาเนี่ยได้ใช้ Air Strike นะครับจะมีโอกาสอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่น้องเนี่ยจะปล่อย Air Strike ได้อีกรอบหนึ่งโดยไม่มี cooldown คือปล่อยได้ฟรีๆเลยรอบหนึ่ง แล้วในการปล่อยรอบนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะลุ้นกาชาให้น้องติดอีกรอบได้ในการปล่อยรอบต่อไปได้เลย เออ โหดเปล่าลำ Ranger เนี่ยก็จะเสริมเป็นส่วนของ damage ให้กับกองหน้านะครับ เพราะว่ากองหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดว่ามันไม่มี damage เนี่ยกองหลังอย่าง Ranger เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เสริม อ่า damage ให้แบบยิ่งดีเลยนะ อ่ะพอมาต่อตรงนี้นะครับ เราจะมาต่อกันอีกสักเล็กน้อยนะ ต่อที่ยูนิคอร์นครับ น้องยูนิคอร์นเนี่ยนะ เรือลำหน้ามี heal อยู่แล้ว น้องยูนิคอร์นเนี่ยก็มี heal ให้อีกนะครับ แต่ นะครับ น้องยูนิคอร์นเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มค่า reload ให้ได้เป็น skill ที่สองครับ น้องสามารถเพิ่มค่า reload ให้กับกองหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยสามารถที่จะเป็น buff reload ให้ได้อีกหนึ่งขั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าเนี่ยจะมีค่า reload ที่เร็วเว่อร์ๆเลยนะ ตรงนี้นะครับ มาต่อกันที่ว่ากองหลังเนี่ยเน้นที่จะปล่อย air strike เป็นหลักนะ เมื่อปล่อย air strike น้องยูนิคอร์นก็จะ heal ได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม buff ค่า reload ให้ได้อีกด้วย แถมน้อง Ranger เนี่ยก็ยังต้องใช้ค่าความเร็วในการ reload นะครับ ในการที่จะทำให้เครื่องบินเนี่ยปล่อยออกมาได้เร็ว skill จะได้ติดได้เร็วๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะทำยังไงให้ติดเร็วนะครับ ตรงนี้พี่แอดก็จะขอแนะนำนะครับ ไปดูช่องหมอไมเอดะนะครับ ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่นะ คอนเทนต์นี้เขาก็กำลังคิดๆที่จะทำนะครับ เดี๋ยวรอไปดูที่ช่องหมอไมเลยก็ได้นะ ว่าเกียร์ไหนเนี่ยเครื่องไหนที่เร็วสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินบ้างนะครับ เดี๋ยวรอไปดูกันเอานะ แล้วก็นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับสองลำนี้เนี่ยจะทำยังไงให้เร็วนอกจากเครื่องบินได้ล่ะนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่แอดก็เลยใส่ตรงกลางแล้วก็เป็นเรือธงด้วยนะ เป็นฮูดนะครับ น้องฮูดเนี่ยจะเสริมค่าความแรงให้กับกองหน้าเลยก็ว่าได้ คือช่วยบรรเทานะ ไม่ได้เสริมความแรงแต่อย่างใด แต่น้องเนี่ยมีค่า barrage หรือว่าเรียกว่ากระสุน barrage เนี่ยชุดพิเศษนะครับ ที่เมื่อยิงไปแล้วเนี่ยจะติด barrage ครับ ถ้าติดเนี่ยนะน้องก็สามารถที่จะทำให้กองหลังเนี่ย reload เร็วเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยจะถือว่าน้องฮูดเนี่ยจะเสริมให้แนวหลังทั้งสองลำนี้นะครับ ให้กับตนเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยสามารถเสริมค่า reload ให้กับกองหลังได้สองลำนะครับ แล้วก็สามารถเป็น damage ให้ได้ด้วยนะ ช่วยเสริมกองหน้าไปอีกแรงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าก็จะได้ค่า reload แล้วก็จะเป็นกองกำลังหลักในการแทงนะครับ tank heal ด้วยนะสองลำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พี่แอดก็เลยใส่บอกว่านะครับ เรือตรงกลางเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนนะครับในแนวที่ต้องการได้นะครับ คือในแนวที่อยากเล่นนั่นเองนะ โดยหลักเนี่ยกองนี้จะอยู่ที่ความเร็วในการ reload เราจะสามารถใส่ starter ลำไหนก็ได้สำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยจะสามารถใส่พวกแบบ buff ตอร์ปิโดไปก็ได้ เพราะสองลำนี้เนี่ยก็สามารถใส่ตอร์ปิโดได้นะ แต่ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ มาดูที่ด้านบนนะครับ นี่สามารถนำแนวหลังเนี่ยออกได้นะครับ ทั้งสองลำนะ โดยการที่จะให้สองลำหน้าเนี่ยแทงแล้วก็ให้น้องฮูดเป็นเรือธงแค่ลำเดียวก็ได้นะ พอเราเวลได้สักประมาณร้อยหนึ่งถึงร้อยสิบเนี่ยน้องฮูดก็จะอยู่ตัวได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำมันเนี่ยนะครับ พอเราเหลือลำหน้าสองลำนะครับลำหลังเนี่ยลำเดียวนะ จะเหลือแค่น้ำมันเนี่ยใช้ ยี่สิบแแปด ถังต่อหนึ่งม็อบนะครับ ต่อรอบนั่นเองนะ ถือว่าใช้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเนี่ย กองนี้ใช้ดียังไง เดี๋ยวเราค่อยไปต่อในไลฟ์กันเอานะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่แอดก็นำข้อมูลมาเสนอให้เพียงเท่านี้นะครับ กองนี้เนี่ยสามารถถ้าไม่ชอบเนี่ย เราก็ลองไปปรับเปลี่ยนเอานะ ได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็นวิจัยพวกเซตหลุยได้พวกอ่าหลายๆลำที่เขาใช้กันเนี่ยทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองลองปรับเปลี่ยนดูครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ อันนี้พี่แอดไม่ได้บังคับอะไรแต่อย่างใดแค่เอามานำเสนอว่าอ่าในหมู่ หกลำที่พี่แอดเกริ่นมา หรือว่าในห้าลำที่พี่แอดเกริ่นมาเนี่ยเป็นเรือที่หาง่ายแล้วก็ใช้กันง่าย แถมยังเป็นเรือ common ที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเขากากแต่เขาเก่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่แอดก็ต้องขอฝากช่องคุณหมอไมเอดะไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นเครดิตแต่อย่างใดแต่ว่า หมอไมเนี่ยกำลังทำนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องที่เพิ่มสาระข้อมูลดีๆที่ ในหลายๆช่องเนี่ยยังไม่ได้ทำกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปหาดูได้นะ ตาม ลิงก์ที่อยู่นี้หรือว่าตามช่องที่พี่แอดแปะไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ต่อต่อไปเนาะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดพี่แอดก็ต้องขออภัยในณที่นี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรเนี่ย มีใครมีอะไรเสริมเติมแต่งเนี่ย ก็สามารถเมนได้ใต้คอมเมนต์นะครับ พี่แอดต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Love you, baby.
Arena Boy, believe it!